สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟซีทุกๆ ท่านเนาะจ้ะเนาะ ที่ยายจิมาในวันนี้จะลงคลิปให้พี่น้องเนาะจ้ะ วันที่ 3 ยายจิจะลงคลิป วันนี้วันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ 5 เนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มีโชคอยู่บ่เนาะ ผู้ใดมีโชคแน่เนาะพี่น้อง ยายจิดีใจนำเด้อจ้ะ แต่ละท่านที่มีโชคเนาะจ้ะเนาะ ช่องอื่นๆ เพิ่นก็มีอาจารย์แต่ละอาจารย์เข้ามั่งหลุดมั่งเนาะ ไทยนะจ้ะ อันนี้เว้าไทยนำเด้จ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะมันออกเดียวกันเนาะ วันที่ 2 เพราะฉะนั้นยายจิก็อยากถามเอฟซีเนาะ ข่าวๆ ว่าไทยเป็นยังไง กลางวันกับไทยเนาะจ้ะ บางอาจารย์ก็โหยหลุดไม่มีสักตัวเนาะจ้ะ บางอาจารย์ก็เข้าแต่ก็เข้าบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง ที่จับคู่ให้ก็บ่หลายอาจารย์ปานใด บ่หลาย แต่ละช่องก็มีอาจารย์ที่ไม่เข้าเลยก็มีเด้อพี่น้อง ยายจิก็ไล่ตามหาเนาะ เลื่อนหาจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ของยายจิส่วนมากยายจิก็จะทำเป็นตัวเด่นเนาะ เด่นติดบนล่างก็เข้าเด้อจ้ะ ไทย เดี๋ยวยายจิเบิ่งก่อนจ้ะ บ่มื้ออื่นกะอีกจักสองมื้อเนาะ ยายจิจะลงให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวอาจารย์ รออาจารย์คนใจดีก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ลาวพัฒนาจ้ะ ต่อมาก็เป็นลาวพัฒนา เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง บางท่านเพิ่นกะบ่ถูกเนาะ บ่ถูกไทย เพิ่นกะอาจจะหมานลาวเนาะพี่น้อง แต่บางท่านโชคบ่มีเนาะพี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ็บ เจ็บอกหักอย่างบ่มีที่ดามเลยพี่น้อง บ่ถืกจักเลข <laughs> ฝั่งไทยฝั่งลาวบ่ไกลเลยก็มีเนาะพี่น้อง โอ้ย มันแล้วแต่ดวงเด้ อันนี้พี่น้อง วาสนาเด้ บ่แม่นเด้สิได้ทุกคนทุกงวดนะพี่น้อง อาจารย์บางท่านก็เคยบอกถูกๆ จั่งซี้ก็หลุดก็มีจ้ะ อย่างเช่นของอาจารย์จิเนาะ ของอาจารย์จินี่ ทางอาจารย์เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจิจะให้เบิ่ง จะให้เบิ่งเป็นตัวจั่งซี้เอาเนาะจ้ะ จะรวมอาจารย์สามอาจารย์เลยเด้อจิ จะลงคลิปเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง จะบ่หลายแล้ว จะลงคลิปเดียวในสามอาจารย์ จะจิจะทำเป็นตัวส้นสองอาจารย์ แต่อาจารย์เกียงน่ะ เพิ่นจะเป็นไม่ปักหลักเนาะ เป็นหน่วยก็ได้ เป็นหลักหน่วยก็ได้ เป็นหลักสิบก็ได้นะ อาจารย์เกียงน่ะพี่น้อง เป็นทั้งหลักทั้งหน่วยเด้อพี่น้อง อาจารย์เกียงน่ะไม่ปักหลักเด้พี่น้อง แต่สถิติของอาจารย์เกียงนี่ เพิ่นก็เข้าเด้พี่น้อง ไทยเพิ่นก็เข้าเด้พี่น้อง ไทยก็ดี 06 เด้พี่น้อง เพิ่นให้ 9 กับ 0 เนาะ ก็เป็น 06 เด้อจ้ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ อาจารย์เกียงนะ แต่งวดนี้จะมาไหม มาไหม งวดนี้จะมาไหมเนาะ ให้เบิ่งซองของอาจารย์เกียงก่อนเนาะจ้ะ นี่เป็นวันที่ 2 เนาะจ้ะ 2 พ.ค. 2 พ.ค. โอ้ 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 โอ้ย ทำไมเนาะ โอ้ย เนาะค่ะ โทรศัพท์ยายจิน่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยู่เนาะ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ คือเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย มันคือลอยแล้ว มันตั้งดูได้บ่พี่น้อง มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้นะ 2 พ.ค. เนาะจ้ะ หวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะ หวยลาวพัฒนา เพิ่นก็จะออกเนาะจ้ะ 234409 เพิ่นให้ 9 กับ 0 เนาะจ้ะ ก็มาเนาะจ้ะ มา 09 แล้วก็สูตรใหม่เพิ่นก็ได้เด้อจ้ะ สูตรใหม่เพิ่นวันที่ 2 พอออกปุ๊บ หวยไทยปุ๊บ เพิ่นก็ทำปุ๊บ เพิ่นก็ได้ 0 กับ 1 มันก็เข้า 09 พี่น้อง ก็เข้าหลักศูนย์ให้ลาวพัฒนาอีกเด้พี่น้อง จ้ะ อาจารย์เกียงนะ เดี๋ยวยายจิจะ อันนี้ก็ถูกไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถูกไปจ้ะ จบเลยเด้อนะพี่น้อง จบเลยเด้ อาจารย์เกียงนะ ทีนี้ก็เริ่มใหม่เลยพี่น้อง เริ่มใหม่แล้ว คือออกวันที่ 2 เพิ่นก็ทำให้ ก็ทำสูตรให้เนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้เนาะ ได้ 0 กับ 1 ได้พี่น้อง 0 กับ 1 เนาะ เดี๋ยวจิจะให้ดูเด้อ 0 กับ 1 เพิ่นก็มา 09 ได้พี่น้อง แล้วทีนี้อาจารย์กอบเนาะ อาจารย์กอบไม่มาเลย แต่อาจารย์นิวเข้าหลัก 10 ล่างหกตัว เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่า หลัก 10 บนล่างเนาะจ้ะ ล่างมันมีสองล่าง ล่างหกตัว ล่างสี่ตัวเด้อจ้า แล้วก็กอดข้อกันมาเด้อ 3 2 ก็เป็นหน่วย ก็เป็น 23 อาจารย์นิวเนาะ ตัวชนไม่มา 5 กับ 7 อ.เกียงมาหลัก 10 บนจ้ะ ไม่ปักหลักจ้า ต่อไปยายจิจะให้เบิ่งงวดวันที่ 5 เด้อจ้ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้อง มาแล้ว อาจารย์ให้มาแล้ว วันนี้มันเป็นยังไงเนาะ ลาวพัฒนา 5 พ.ค. 68 เนาะจ้ะ สูตรหลักสิบ บนล่าง อ.กอบ อ.กอบได้ 8190 อ.นิว ปากกายายจิก็จะบ่ หมึกจะเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง อ.นิวได้ 6 กับ 8 อ.นิวตกสองตัวเด้อจ้ะ ได้สองตัวเพราะชน 8 ไม่แน่เด้จ้ะ 8 มาหรือเปล่าเนาะ 8 มาหรือเปล่า ชนกันพอดีหรือ 8 อ.นิวชน 8 อ.นิวก็ได้ชน 8 8 สูตรนี้ อ.นิวเพิ่นจับ 8 มาสามตัวเลยจ้ะ ชนกันทั้งสามตัว ก็เลยยกมาตัวหนึ่งก็เลยเหลือ 6 และก็ 8 แต่ 8 มาหลายเด้พี่น้อง จะมา 8 ไหมงวดนี้เนาะ ชนกันพอดี ชนกับ อ.นิวเนาะ เดี๋ยวยายจิจะทำตัวชนเนาะจ้ะ ชนกัน ชนกันเนาะจ้ะ ทีนี้ยายจิก็จะเด่นชน 8 เด้อจ้ะ 8 จ้า ยายจิขอให้ FC นะจ้ะเด้อ FC จ๋า ขอให้ FC จงพิจารณา โปรดใช้วิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้ อ.กอบด้วยจ้ะ อ.นิว ชนกันอยู่ที่ 8 ตัวเดียวเด้อจ้ะ 8 ตัวเดียวเด้อพี่น้อง แล้วทีนี้ อ.เกียงน่ะ ยายจิบ่ทำชนเด้อจ้ะ เพราะ อ. เกียงไม่ได้เป็นหลักสิบ อ.เกียง เด่น ติดบนล่าง อ.เกียงเด่นติดบนล่าง เพราะเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้อง ก็ต้อง ยายจิก็เลยได้บอกว่าเป็นเด่นติดบนล่างดีกว่าเนาะ จ้ะ เด่นติดบนล่างนะคะ เด่นติดบนล่าง อ.เกียงได้ 0 กับ 1 เด้อจ้ะ 0 กับ 1 นี่พี่น้อง แต่ก็มาชน อ.กอบเด้อ อ.กอบ 8190 มาชนกับ อ.เกียง 0 กับ 1 แต่ยายจิบ่นับใส่การที่ชนกันกับสองอาจารย์เด้อจ้ะ เพราะ อ.เกียงเพิ่นไม่ปักหลักเนาะจ้ะ ติดบนล่างไม่ปักหลักเนาะจ้ะ ยายจิเลยแยกเด้อจ้ะ แยกว่ามาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่สองอาจารย์นี้คือปักหลักเด้อจ้ะ เป็นหลักสิบบนล่างจ้ะ แต่เพิ่นกลับบางทีก็มาหน่วยเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากก็มาหลักสิบนั่นแหละจ้ะ เพิ่นก็เลยหลักหน่วยก็มา บางทีก็ไม่มา แต่ก็เป็นบางงวดจั่งซี้นะ เป็นบางงวดสองงวดจั่งซี้นะพี่น้อง ที่ผิดไป บ่ได้ เพิ่นจะเข้ามากกว่า ส่วนมากจะเข้าติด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 งวดกันเด้อพี่น้อง จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสามอาจารย์นะจ๊ะ อ.กอบ อ.นิว อ.เกียงนะคะ จ้า มักนำอยู่บ่น้อ เป็นหยังน้อบัดนี้ อ.นิว ได้ 6 กับ 8 ชน 8 เด้อจ้ะ จะมาแบบไหนพี่น้อง จะมา 80 81 แบบนี้บ่พี่น้อง ยายจิน่ะคิดนะพี่น้อง ถ้าไม่เป็นตัวเด่นชนมาเนาะ ก็จะ 1906 เนี่ย พี่น้องมักนำบ่จ้ะ นอกจากตัวชน 8 แล้วแต่เอฟซีเด้อจ้ะเด้อ ยายจิก็ให้แค่เป็นแนวทางกับอาจารย์นะคะ จ้า ขอบคุณอาจารย์อีกรอบนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามช่องสไตล์ยายจินะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ของวันที่ 5 นะจ๊ะ ลาวพัฒนา สวัสดีค่ะ